สวัสดีครับ ผม MheeGamer นะครับ วันนี้ไม่ใช่คลิปเกมนะ แต่เป็นคลิป spoil ซีรีส์นะ ก็คนที่ดู Game of Thrones นะครับ ถึงซีซั่น6แล้วนะครับ ก็ ถึงถ้าเกิดถึงตอนปัจจุบันที่ผมดูนะ คือตอนที่ 3 นะครับ ก็คงรู้แล้วนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูเนี่ย ก็ปิดไปเลยนะครับ <laughs> ถ้าเกิดใครยังไม่เคยดู Game of Thrones เลย นะ ก็ไปหาดูครับ มันดีมากนะ โอเค ผมจะไม่ spoil มากนะครับ ต่อไปนี้ก็เชิญปิดนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยดู ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าจอห์นสโนว์เนี่ย มันฟื้นนะครับ มันไม่ได้ตายนะครับ แต่เขามีทฤษฎีหลาย ๆ อันนะครับ ว่าจอห์นสโนว์เป็นใครมาจากไหนนะครับ เขามีทฤษฎีหนึ่งครับของฝรั่งนะครับ คือทฤษฎี R plus L equal J นะครับR บวก L เท่ากับ J นะครับ คือคนส่วนใหญ่เขาก็คิดว่าเป็นอันนี้นะ ผมก็เหมือนกันนะ ก็เลยจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ เป็น spoil นะครับ ใครอยากไปรู้เองนะครับ ก็ปิดนะครับ เตือนหลายรอบแล้ว โอเค โอเค มาพูดดีกว่านะครับ R เนี่ย R คือใคร R ก็คือเลียนาสตาร์กนะครับ ก็เป็นตัวละครที่ตายไปแล้วนะครับ ตั้งแต่ซีซั่น1นะ แต่ว่าเพิ่งจะโผล่มาเป็นฉากย้อนอดีตในซีซั่น6นะครับ คือเด็กผู้หญิงนะครับ ที่ขี่ม้ามาตอนที่เนดสตาร์กกำลังฝึกกับเบนเจนนะฮะ แล้วก็ L เนี่ย คือเรกานะครับ เรกาทาร์แกเรียนนะครับเขาเป็นพี่ชายของเดเนลิสนะครับ หรือMother of Dragon นะครับ ก็ นะครับสองคนนี้นะครับ มีลูกออกมาชื่อจอห์นสโนว์นะครับ ก็ <laughs> คือจอห์นสโนว์นี่แหละ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ ในอดีตเนี่ยตระกูลทาร์แกเรียนนะครับเขาปกครอง เจ็ดอาณาจักรอยู่นะครับ แล้วทีเนี้ย มันมีสงครามนะครับ สาเหตุของสงครามเนี่ย มันเกิดขึ้นเพราะว่าเจ้าชายเรกาเนี่ยครับ ไปลักพาตัวเลียนาสตาร์คครับ ทีเนี้ยไอ้เน็ตก็ไม่พอใจไง แล้วก็ไม่ใช่เน็ตสตาร์กอย่างเดียวนะ มันพอเลียน่าเนี่ยเขาเป็นคู่หมั้นกับโรเบิร์ตนะครับ โรเบิร์ตบาราเทียนนะครับ หรือคุณลุงอ้วนๆนะครับ ที่ตายในซีซั่นแรกนะครับ ที่เป็น king นั่นแหละ ผัวของเซอร์ซี่แหละนะครับ เขาเป็นคู่หมั้นกับเรียน่านะครับ แล้วทีเนี้ยเจ้าชายเลกาเขา ลักพาตัวเรียน่าไป มันก็ของขึ้นสิครับเนี่ย อันนี้เป็นชนวนของสงครามนะครับ มีการต่อสู้นะครับ มีการรบกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็จะไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยพวกเน็ตนะครับเขาก็ ชนะนะครับ ไอการต่อสู้ครั้งสุดท้ายเนี่ยคือ Tower of Joy ครับ คือเนดสตาร์กเนี่ยเขาก็รวบรวมกำลังคนของเขาไปนะครับ ไปที่ Tower of Joy นะครับ ที่ที่เจ้าชายเลกาเนี่ย ขัง เลียนหน้าไว้นะครับ ซึ่งเน็ตเนี่ยเขารวบรวมพรรคพวกไป 7 คนครับ พอไปถึงหอคอยเนี่ยก็ต้องสู้กับองครักษ์ของทาร์แกเรียนนะครับ มี 3 คนนะครับ แต่ในซีรีส์มี 2 คนเองครับ ผมเดาว่าอีกคนหนึ่งน่าจะอยู่ในหอคอยนั่นแหละนะฮะ แล้วก็มีอีก 2 คนอยู่ข้างนอกคอยสู้นะครับ คือถ้าเกิดใครดูมาแล้วจะบอกว่ามันสุดยอดมากครับ คือคนที่สู้กับเน็ตก็คือเซอร์อาร์เธอร์เดนนะครับในหนังเนี่ยเขาก็บอกไว้ว่าเป็นอัศวินที่เก่งมากคนหนึ่งเลยนะครับ เก่งที่สุดก็ว่าได้อะไรประมาณนี้นะครับ พี่แก สู้6-1นะครับ ชนะด้วยจากตอนล่าสุดนั่นแหละ ไม่ใช่6-1ด้วย เป็น7-2นะครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยเน็ตมันพลาดท่าครับ แต่ว่าไอ้ฮาวแลนด์ลีดอ่ะฮาวแลนด์ลีดเนี่ยเป็นคนที่ไปด้วยนะครับ เป็นพ่อของไอ้จอเจนกับมิล่าถ้าเกิดผมจำชื่อถูกนะสองคนนี้นะครับที่ไปพาแบรนด์นะครับ ไปหาอีกาสามตาฮะไอ้ฮาวแลนด์รีดเนี่ยมันแพ้แล้วครับ ตอนแรกมันโดนฟันลงไปกองแล้ว เหลือเน็ตกำลังจะโดนฆ่าแล้วครับ แต่แม่งลุกขึ้นมาแล้วเอามีดเสียบคอเสียบข้างหลังนะครับ ก็ ว่ากันไปนะครับ สุดท้ายแล้วก็มีเสียงกรี๊ดออกมาจากหอคอยนะครับ อันนี้เป็นตอนล่าสุดของซีรีส์นะครับ เขาเดากันว่านะครับว่าจริง ๆ แล้วอะครับเลียน่าเนี่ยครับเขารักกับเลกาอยู่แล้วครับ แล้วก็มาที่นี่นะครับ ที่ Tower of Joy เนี่ยมันเหมือนกับเป็นรังรักของเขามากกว่านะครับ เพื่อ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ ก็จะมีลูกด้วยกันนะครับ คนหนึ่งนะครับ บางทฤษฎีเขาก็บอกว่าเลกาลักพาตัวเลียน่ามานะครับข่มขืนนะครับ แล้วก็มีลูกนะครับ คือเรื่องนี้เราก็ไม่รู้นะครับว่าเลกาเป็นยังไงนะครับ คือเขาไม่ได้บอกอะไรเลยนะครับ มีแต่คนบอกนะครับว่าไอ้เลกาเนี่ยแม่งชั่วนะครับ แต่บางคนนะครับ ในเรื่องก็บอกว่าดีนะครับ อย่างอัศวินที่เป็นลูกน้องของ เดเนริสนะครับ คุณลุงนะฮะ นะครับ ก็บอกว่าเลกาเนี่ยเป็นคนดีอะไรประมาณนี้นะครับ หรือแม้แต่ Mother of Dragon เนี่ยก็ยังบอกเลยนะครับ ว่าพี่ชายของเขาเนี่ยเป็นคนดีนะครับ ก็เหมือนมันจริง ๆ แล้วเรื่องนี้ผมว่ามันอยู่ที่มุมมองของตัวละครมากกว่านะครับ ตัวละครตัวหนึ่งเนี่ยอาจจะมองว่าไอ้คนนี้เป็นคนดีมากอะไรก็ได้นะครับ แต่อีกคนอาจจะบอกโอ้ยนี่แม่งเลวมากนะครับ อันนี้เราไม่รู้ครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ แต่ทฤษฎีที่ผมเล่ามาเนี่ยนะครับ ถ้าผมเดานะจากอีกไม่กี่ตอนนะครับ หรือไม่อาจจะเป็นตอนหน้าเลยก็ได้เนี่ย จะเป็นตอนที่เน็ตเข้าไปในหอคอยครับ แล้วก็เจอจอนนะครับ อาจจะรู้จากเรียนน่านะครับว่าจอนเนี่ยไม่ใช่ลูกของโรเบิร์ตนะครับ แต่เป็นลูกของเรกานะครับ แล้วจะทำยังไงครับ ก็เน็ตก็ต้องเลี้ยงเอาไว้ครับ เน็ตก็คงไม่อยากให้หลานตัวเองนะครับ ลูกของน้องสาวนะครับ ที่ต้องตายนะครับ เพราะว่าถ้าโรเบิร์ตรู้ว่าโรเบิร์ตมันต้องฆ่าทิ้งแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนแบบสายเลือดของศัตรูอะไรประมาณนี้นะครับ เขาก็เลยรับเลี้ยงไว้เองนะครับ แล้วก็บอกว่าเป็นลูกของตัวเองนะครับ กับผู้หญิงอื่นนะครับ ในซีรีส์เนี่ยหรือในหนังสือเนี่ยเขาก็จะพยายามบอกตลอดนะครับว่า เนดสตาร์กอ่ะแม่งเป็นคนที่ honorable เป็นคนที่มีเกียรติอะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็แต่ผมว่าจริงๆแล้ว <laughs> มันก็อาจจะไม่ใช่เสมอไปก็ได้นะครับ เพราะอย่างตอนที่ Tower of Joy เนี่ยเน็ตยังโกหกเลยนะครับ เรื่องที่ต่อสู้กับอาร์เธอร์เดนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นการแทงข้างหลังเข้าไปนะครับ ก็เหมือนกันครับกับมุมมองที่คนมองเจ้าชายเรกานะครับ ว่าแม่งเป็นคนชั่วนะครับ แต่ขณะที่คนรู้จักเขาก็บอกว่าเขาเป็นคนดีเขาเป็นคนมีเกียรตินะครับ ก็ไม่รู้ครับทฤษฎีนี้มีสิทธิ์เป็นจริงแค่ไหน ถ้าทฤษฎีนี้เป็นจริงนะ ผมว่าการคืนชีพจอห์นสโนว์เนี่ยแม่งไม่ epic เลยนะครับ คือมีทฤษฎีว่า แม่มดแดงเนี่ยจะคืนชีพจอห์นสโนว์ใช่ไหมแล้วมันก็เป็นจริงนะคืนชีพไปจบไปเลยตอนที่2นะครับของซีซั่น6นะครับแต่ถ้าเกิดทฤษฎีนี้เป็นจริงเนี่ยผมว่ามันเสียของยังไงไม่รู้อ่ะแบบถ้าเกิดจอห์นสโนว์เป็นทาร์แกเรียนจริงอะนะครับก็น่าจะแบบให้แม่มด ไปทำพิธีแล้วไม่ฟื้นใช่ไหมครับสุดท้ายพอไปเผานะครับแล้วจอห์นสโนว์ก็ ลุกออกมาจากไฟนะครับกลายเป็นแบบคำทำนายที่แม่มดทำนายไว้ครับตอนนั้นนะครับแม่งจะโคตร epic เลยนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นแต่ผมว่ามันคงทำไม่ได้เพราะว่ามันจะเป็นการ spoil ครับถ้าเกิดเราให้จอห์นสโนว์คืนชีพเร็วแล้วคืนชีพแบบนั้นนะครับมันก็จะเป็นการ spoil ดีครับว่าสโนว์เนี่ยเป็นลูกของทาร์แกเรียนนะครับซีรีส์ผมไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรเขาอาจจะแบบ ตอนหน้าอาจจะยังไม่เฉลยก็ได้ไอ้ Tower of Joy เนี่ยเน็ตเข้าไปในหอคอยแล้วอาจจะไปพูดถึงอีกทีกลางๆซีซั่นเลยก็ได้นะครับหรือจอห์นจะตายอีกทีหนึ่งแล้วลุกออกมาจากไฟ ผมก็ไม่รู้นะอาจจะเป็นไปได้ก็ได้โอเคงั้นก็แค่นี้แหละครับเอามาบ่นๆพูดให้ฟังนะครับกับทฤษฎี R บวก L เท่ากับ J นะอาจจะเป็นจริงก็ได้ครับรอดูตอนต่อไปของซีซั่นนี้แล้วกันโอเคไปแล้วสวัสดีครับ